สวัสดีครับผมโน้ตจาก ZoomCamera ครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่กลับมาพูดเรื่อง OBS นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ทำงานอยู่ที่บ้าน work from home นะครับ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะอยากจะรู้เรื่อง OBS มากขึ้นนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะได้รับคำถามเกี่ยวกับปัญหาการใช้ OBS อยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่นะฮะ ทาง inbox ทางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะคอยตอบปัญหาให้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอออยากจะทำสักซีรีส์หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับ OBS นะครับ การใช้โปรแกรม OBS นะครับสำหรับการไลฟ์สตรีมอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ซึ่งปกติก็จะใช้โปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยที่สุดแล้วแหละนะฮะ เพราะว่า OBS เนี่ยสามารถที่จะ custom นู่นนี่นั่นเองได้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะที่ผมพูดถึง OBS นะ จริงๆ มันจะมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยพาทุกคนเข้าโลก OBS ไปแล้วนะครับ ก็คือสอน setting สอนไลฟ์ตั้งแต่รอบแรกๆเลยนะฮะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไปดูได้เพราะคลิปนั้นจะบอกเรื่องการ setting การเสียบกล้องนู่นนี่นั่นด้วย แต่ว่าคลิปนี้นะครับซีรีส์ถัดจากนี้จะเป็นเกี่ยวกับ OBS ล้วนๆนะว่า setting ยังไงตั้งค่ายังไง แบบไหนบ้างอะคนทำงานแบบนี้เซตแบบไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าเอาให้มันง่ายแล้วก็กระชับที่สุดเลยนะครับสำหรับใครก็ตามนะที่สนใจเกี่ยวกับการไลฟ์สตรีมนะฮะอ่าหรือว่าเพิ่งเริ่มไลฟ์อะไรเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นคู่มือสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวก็จะมาพูดถึง setting ก่อนแล้วกัน ตอนนี้กล้องที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ เอ เจ็ด เอส Mark สาม นะ เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเข้ากล่องนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อเข้าอะแดปเตอร์ที่เป็น hub นะครับ เข้ากับตัว MacBook Air ตัวนี้นะครับ ส่วนไมค์นะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ ต่อเข้ากับตัว Zoom PodTrak พี โฟร์ นะครับ แล้วก็จาก PodTrak พี โฟร์ นะเข้ามาที่ตัว MacBook นะครับ ตัวคอมพิวเตอร์นะ ต่อเข้าผ่านทาง ยู เอส บี เหมือนกันนะฮะ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่โปรแกรมนะครับว่าทำยังไงบ้างนะ เดิมๆเนี่ยมันจะมาประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูส่วนประกอบต่างๆของเขานิดนึงแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ scene นะครับ จริงๆ scene แรกที่ถ้าเริ่มต้นมามันน่าจะเขียนกันว่า scene หนึ่งหรืออะไรเนี่ย ผมจำไม่ค่อยแม่นนะ แต่คิดว่าใช่นะครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมทำไปแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมผมมีใช้อยู่แล้ว ผมไม่ได้เพิ่งโหลดมาใหม่ มันลบไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรก็ไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็น scene แรกนะฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของซอสนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ Audio Mixer นะตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น Transition นะครับ เราสามารถเซตค่า Transition ได้จากตรงนี้นะนะฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพวก Control นะครับ พวก Setting ต่างๆ จะอยู่แถวๆนี้นะครับประมาณนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาพนะครับที่เวลาที่เราไลฟ์ออกไปมันจะเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้นะเบื้องต้นจะสอน เอาภาพเข้านะครับ แล้วก็เอาเสียงเข้าเช็คเสียงก่อนนะครับอ่าแล้วก็ไลฟ์ออกไปยังไง หลักๆ น่าจะเป็นอ่า Facebook ก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้อันดับแรกเลยนะครับ เราจะเริ่มจากการที่ไปที่ตรง scene นะครับ ไปที่ตรง scene ก่อน แล้วก็สมมุติว่ามันมี scene one อยู่แล้ว ก็ผมตั้งชื่อเป็น Camera นะครับ เพราะว่าผมจะเอาภาพจากกล้องเข้ามานะครับอ่ามันมี scene one อยู่แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือมาบวกเพิ่มตรงนี้นะครับ หรือว่าคลิกขวา add ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะ โอเคนะครับ คลิกขวา add มานะครับ แล้วก็ Video Capture Device นะครับ อ่า ก็คือเราจะเอาภาพวิดีโอเข้ามานะครับ ตั้งชื่อก็ได้นะครับ เอ เจ็ด เอส สาม อ่า โอเคเข้าไป ทีนี้พอมาอยู่หน้านี้นะครับ เขาจะมีให้เลือก device นะครับ ตรงนี้นะ device นะครับ ว่าตอนนี้จะเอาเข้าจาก device ไหนนั่นเองนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ด้วย อ่า เป็นกล้องที่เป็นเว็บแคมของโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ทีนี้อีกอันนึงก็เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Capture Box ตัวนี้นะครับ คือกดเข้าไปเลยนะ เนี่ยเห็นไหมภาพที่ผมต่อจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากล่อง Capture Box นะครับ แล้วก็ต่อเข้า ยู เอส บี นะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ เลือกเลือกได้นะครับว่าอยากได้ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ อ่ะเนี่ยผมเลือก หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณ หนึ่งพันแปดสิบ เลย แต่ว่าจริงๆ ถ้าอย่าง Facebook หลาย ๆ ที่มันก็จะให้ออกแค่ เจ็ดสองศูนย์ นะครับ อ่ะแล้วแต่จะเลือกนะฮะผมเลือก หนึ่งเก้าสองศูนย์ เลยนะ เอาเวอร์วังอลังการกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคไป ภาพที่ได้ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ถ้าสมมุติว่าเลือก เจ็ดสองศูนย์ ใช่ไหมบางทีมันจะมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันเล็กแบบนี้นะครับ วิธีการที่จะทำให้มันเต็มจอนะครับ ก็คือการคลิกขวานะครับที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ transform นะครับ แล้วก็มา fit to screen นะคุณก็ได้ภาพแบบเต็มๆแบบนี้แล้วนะครับ ในการทำงานของ scene ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะบวกเพิ่มเข้าไปได้นะครับ เผื่อเรามีหลาย scene อย่างเช่นกล้อง สอง เป็น Presentation อีกจอหนึ่งหรืออะไรเงี้ย สามารถที่จะเอาขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้เราก็มา add เข้าไปนะครับ add เพิ่มเข้าไปปุ๊บ อาจจะเป็น Camera สอง ล่า สอง นะครับ อ่ะ ผมใส่เข้าไปตั้งชื่อเสร็จกดโอเค ทีนี้นะครับเราก็จะมาบวกซอสเข้าไปนะครับ บวกซอสเข้าไปเป็นกล้อง สอง นะ ก็เข้ามาที่ Video Capture Device เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ อาจจะเอาเว็บแคมนะง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้เว็บแคมของตัวเว็บแคมของโน้ตบุ๊กก็ได้ง่ายๆนะครับ อ่ะ ทีนี้ปุ๊บมาที่ FaceTime เอช ดี Camera เนี่ยก็คือโน้ตเว็บแคมนะครับ กดเข้าไปโอเคเข้าไปประมาณนี้ เราก็จะได้แบบ สอง scene แล้วนะครับ ทีนี้ก็นะ scene หนึ่ง scene สองนะครับ อ่ะ แล้วถ้าเราอยากจะได้แบบ Picture in Picture สร้างอีกสัก scene หนึ่งอ่ะ ให้ดูนะครับ เพื่ออ่ะ เป็นอ่า Picture in Picture นะครับ อ่า Camera หนึ่ง อ่ะ Came Camera two in in Camera one อ่าแล้วก็ถ้าได้แล้วก็โอเคเข้าไปนะทีนี้ผมก็ไป Copy จากตรงนี้ครับ คลิกขวา Copy ได้เลยนะ Copy ตรงนี้เอามาวางนะครับที่ Picture in Picture บุ้งผมก็จะได้ซอสเดียวกันกับ Camera วันมาแล้วนะครับอ่าผมก็อยากได้ตัวนี้ผมก็มา Copy เช่นเดียวกันครับ Copy นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ แล้วก็ Paste นะครับ เราก็จะทำให้มันเล็กลงก็คือลากลงมาแบบนี้เลยนะ ลากไปไว้ตรงจุดนี้อ่า ทีนี้เราก็จะได้สามซีนละ ซีนแรกก็คือเป็นซีนหน้าแบบจากกล้องนะครับ ซีนที่สองเป็นเว็บแคมนะฮะ เสร็จแล้วซีนสุดท้ายก็จะเป็น Picture in Picture เห็นไหมฮะ ก็จะได้แบบซีนเราก็สร้างขึ้นได้เรื่อยๆนะ อาจจะเป็นพวก PowerPoint หรือว่าเป็นอะไรเงี้ยจากอีกคอมนึงก็เอามาใส่ได้ ก็คือผ่านกล่อง Capture อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า Share Screen ก็ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน จริงๆในส่วนของซอสเนี่ยนะครับ ก็สามารถใส่อย่างอื่นได้อีกนะครับ อย่างเช่นพวกโลโก้ พวกภาพ พวกอะไรเงี้ยขึ้นมาได้นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ
ทีนี้นะครับภาพได้แล้วแหละเสียงนะครับ เราจะมา setting ไมค์กันนะครับอ่าตอนนี้ไมค์มันเข้าแหละ แต่ว่าอ่ามันเป็นไมค์ไหนเราไม่แน่นะครับ เราต้องเข้าไปดูก่อนนะครับปึ้งมาที่ตรงรูปเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ property นะครับ แล้วก็อ่าตอนนี้มันเป็นไมค์จาก MacBook Air อยู่นะครับก็คือไมค์จากตัว MacBook ถ้าผมเคาะนะครับ สมมุติว่าถ้าผมเคาะ เห็นไหมฮะ เสียงอาจจะดังแสบแก้วหูไปแล้วก็ได้นะครับ ตัวนี้คือเสียงจากตัว MacBook นะครับ ผมจะไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน property นิดนึงนะ จากไมค์จาก MacBook นะครับ เป็น Zoom พี โฟร์ นะครับ มันจะได้เป็นไมค์จากที่ผม setting อยู่ข้างบนนี้นะครับ
วิธีการเช็คง่ายๆนะครับว่าไมค์ที่เราเลือกเนี่ยถูกต้องแล้วหรือยังนะครับ ก็คือการเคาะแบบที่ผมเคาะแบบเมื่อกี้อ่าอ่าตรงนี้คือเข้าแล้วนะครับ ก็คือเข้าไปที่ไมค์นี้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเข้าแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้ยินเสียงนี้อ่าอ่าก็คือผมใช้ตัว PodTrak พี โฟร์ นะ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วย ถ้าเราใช้ไมค์อย่างอื่นๆนะครับ ก็เราก็จะมาเลือกตรงนี้แหละนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณเสียบไมค์จากหัวกล้องนะครับ คุณก็อาจจะมาเลือกตัว เอ พี เอส ตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นกล่องเป็น Capture พูดง่ายๆเสียงที่มาจากกล้องมันก็เข้า Capture อยู่แล้ว เพราะ เอช ดี เอ็ม ไอ มันออกทั้งภาพทั้งเสียงใช่ไหม ถ้าเราติดไมค์ที่ตัวกล้องนะฮะ เราก็มาเลือกที่ เอ พี เอส ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็กดโอเคไป เพราะฉะนั้นเสียงก็จะเป็นเสียงจากที่กล้องนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเคาะกล้องนะ ไมค์หัวกล้องมันก็จะดัง วิธีการเลือกก็ง่ายๆจากตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาเป็น พี โฟร์ เหมือนเดิม แล้วถ้าคุณอยากให้เสียงมันเข้าจากที่อื่นด้วยล่ะทำยังไงนะครับอ่ามันก็จะมีการ add จากตรงนี้ด้วยนะครับอ่าตรงนี้ add เข้ามาได้ Audio Input Capture นะครับ ตรงนี้นะปึ้งกดเข้ามาอ่าเราก็จะมันก็จะมีให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ ว่าเป็นเสียงจากอะไรอย่างเงี้ยผมสมมุติว่าผมจะเลือกเสียงจากตัวตัวกล้องอ่ะก็จะเป็นเสียงนี้แหละนะครับ เห็นไหมว่ามันก็จะมีอีกอันขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเสียงจากตัวกล้องตรงนี้นะครับ ถ้าผมปิดอันนี้ไปนะ ปิดเสียงนี้ไปฮึบเสียงจากตัวไมค์ตัวนี้ก็จะหายไปแล้ว จะเป็นเสียงจากตัวกล้องตรงนี้แทนนะครับอ่าตัวนี้แทน เดี๋ยวผมเอาเสียงออกดีกว่า โอเค ประมาณนี้เราพอเข้าใจตรงสองส่วนแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของตัวการเอาภาพเข้ามานะครับอ่าแล้วก็การเอาเสียงเข้ามานะครับอ่าทีนี้เราจะไปไลฟ์ยังไงนะครับ เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ สมมติว่าเราจะไลฟ์ไปที่ Facebook นะครับอ่าเราก็จะมาที่ Facebook ของเรานะครับ หรือว่าเพจก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกวิดีโอถ่ายทอดสดตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนู่นนี่นั่น สามารถกำหนดเวลาได้นะว่าเราอยากจะไลฟ์ตอนสักกี่โมงนู่นนี่นั่นก็ดูตรงนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเราจะไลฟ์ตอนนี้แล้วก็เข้าที่ถ่ายทอดสดตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ ถัดไปอ่าทีนี้นะครับมันก็จะมีคำว่าใช้ Stream Key ใช่ไหมครับ ใช้กล้องใช้ตัวรหัสจับคู่ในที่นี้นะครับ เราจะใช้ Stream Key นะครับ กดไปที่ใช้ Stream Key นะครับ จริงๆ ถ้ากดใช้กล้องตรงนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะดึงกล้องได้เลยผ่านไม่ผ่าน OBS ก็ได้นะครับ Facebook ก็สามารถทำได้นะแต่ว่า OBS เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า สามารถ custom นู่นนี่นั่นได้มากกว่า ในส่วนของการไลฟ์จากตรงจาก Facebook นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ OBS นี่แหละ มันก็จะมีตรงนี้นะครับในส่วนของการใช้ Stream Key ถาวรนะครับ กับการใช้ Stream สำรอง ถ้าเราอยากให้มันไม่ต้องเปลี่ยนนะเราก็ใช้ Stream Key ถาวรก็ได้ตรงนี้ไอ้ Stream Key ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Stream Key ที่ไม่เปลี่ยนเลย จะอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับ Stream Key นะ มันจะเหมือนเดิมเลย ทีนี้เราก็มากดคัดลอกครับ ตรงนี้คัดลอกไปนะฮะ คัดลอกไป ทีนี้เราก็จะกลับไปที่ตัวโปรแกรม OBS นะครับอ่าแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ Setting นะครับ ซึ่งมาที่ Stream อ่าเราเลือกตรงนี้หน่อยครับว่าเราจะไปที่ตรงไหนนะครับ ไปที่ Facebook Live ปึ๊บ แล้วก็วาง Stream Key ที่ Copy มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็คือปกติ Facebook เนี่ยเขาจะ limit ไว้นะครับว่า bitrate เนี่ยไม่เกิน หกพัน นะครับ แล้วก็ตัว Audio Bitrate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค บี พี เอส นะครับ Maximum Resolution อยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ แล้วก็ Frame Rate เนี่ยได้ สามสิบ เฟรมนะฮะ แต่ถ้าเราไม่อยากจะสนใจเราก็กดติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับบางเพจเนี่ยสามารถที่จะไลฟ์ได้ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ก็คือ Full เอช ดี นั่นแหละนะครับ ก็ ติ๊กตรงนี้เพื่อ ignore ไปได้นะครับ คือไม่สนใจไอตัวที่ Facebook แนะนำอ่าประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วทีนี้นะครับตรงนี้นะครับมาตรงที่วิดีโอเพื่อเช็คนิดหน่อยว่าเราจะปล่อยออกไปเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่า Facebook เราให้ได้เท่าไหร่นะครับ ต่อให้ผมเลือกตรงนี้เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ แต่ว่า Facebook เพจของเราเนี่ยปล่อยได้แค่ เจ็ดสองศูนย์ ทาง Facebook เขาก็จะบีบอัดอยู่ดีนะครับ ให้เหลือ เจ็ดสองศูนย์ อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นก็เลือกให้ได้เท่าที่เราได้แล้วกันนะฮะ ผมรู้สึกว่า Facebook ผมเนี่ยมันน่าจะได้แค่ เจ็ดสองศูนย์ Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็เอาไป เจ็ดสองศูนย์ ก็ได้ไม่เป็นอะไรนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็โอเคไปครับ แต่ว่าไอ้ไอ้วิดีโอที่ได้มาตอนแรกเนี่ยมัน เก้าสองศูนย์ ผมเลือกตั้ง เก้าสองศูนย์ ทำไมวะเนี่ย อ่ะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกัน คลิกขวาใหม่ transform fit to screen โอเค ประมาณนี้ อันนี้เป็น เจ็ดสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวลองไลฟ์ออกไปเป็น เจ็ดสองศูนย์ ทีนี้นะครับ โอเค จากเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับ กด start stream เลยครับ กดตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะ connecting นะครับ เขาจะขึ้นว่าตรงนี้ stop นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ อ่า เรามาดูที่ในตัวเบราว์เซอร์เรานะครับ เมื่อรอสักครู่นะครับ ก็จะมีตัว อ่าวิดีโอขึ้นมาแสดงว่าเขาปล่อยสัญญาณมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลย แล้วก็มาที่ตรงนี้นิดนึงนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะปล่อยให้ใครให้สาธารณะให้เพื่อนให้นู่นให้นี่ให้นั่นนะครับอ่าชื่อเนี่ยก็ระบุก็ได้ไม่ระบุก็ได้อ่ะทีนี้นะครับอาจจะเป็นอ่า test หนึ่งอ่า test หนึ่งอ่ะโอเค ทีนี้เราก็เขียนแคปชั่นสักหน่อยครับว่าอะไรอืมผมอาจจะพิมพ์ว่า อันนี้พิมพ์เล่นๆนะครับ ก็คือผมอาจจะพิมพ์ว่า อย่าเข้ามา ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าคุณเป็นเพจเล่นเกมนะครับ ก็แท็กตัวเกมเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ อาจจะเป็น อาร์ โอ วี สมมุตินะ อาร์ โอ วี นะครับมันก็จะช่วยให้คนที่กลุ่มคนที่เล่น อาร์ โอ วี หรือถูกใจเกมนี้อยู่อาจจะมาเห็นเรามากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้หรือว่าเกมอื่นๆด้วยก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแทบทุกเกมนั่นแหละนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ ที่ถัดไปนะครับ ปึ้งอ่าทีนี้นะครับ ถ้าผมกดถ่ายทอดสดตรงนี้ก็คือเป็นการไลฟ์ออกไปเรียบร้อยนะครับอ่ะลองไลฟ์ไปเล่นๆแล้วกันนะครับอ่ะไลฟ์ออกไปแล้ว โอเคครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะจบไลฟ์นะครับ เรามาจบที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงมุมซ้ายนะครับอ่าจบการถ่ายทอดสดนะครับ หรือมาจบที่ตรงนี้ก็ได้ OBS Stop Streaming ที่เดียวกันเลยนะครับอ่าอันไหนก็ได้มีค่าเท่ากันนะครับอ่านี้ผม stop ตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ หยุดไลฟ์โป้งเรียบร้อย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการไลฟ์ผ่านโปรแกรม OBS นะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นวิธีการไลฟ์เบื้องต้นให้ออกไปก่อนนะ ผมจะทำซีรีส์นี้อีกเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็กระชับแบบเนี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามซีรีส์นี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนครับ รอติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ